เสาวภา งานทุกฝ่าย คล่องแคล่วนัก ตรีฟูมฟัก ฉชป ร่วมสืบสาน สกุลวงศ์ คงมั่น โดดเด่นการ แปดปีผ่าน ก้าวหน้าสู่ ผู้อำนวยการ นางสาวเสาวภาตรีสกุลวงศ์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ภูมิลำเนาเดิม เป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์ ถิ่นเมืองปราสาทหิน ถิ่นภูเขาไฟ ผ้าไหมสวย รวยวัฒนธรรม เลิศล้ำเมืองกีฬา ประวัติการศึกษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ที่โรงเรียนลำปลายมาศ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด สำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ที่โรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกการประถมศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติการทำงาน นางสาวเสาวภาตรีสกุลวงศ์ เริ่มปฏิบัติราชการเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ประเภทข้าราชการครู ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนโสตศึกษาปานเลิศ จังหวัดลพบุรี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนโสตศึกษาปานเลิศ จังหวัดลพบุรี ในวันที่ สามสิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ย้ายกลับสู่ภูมิลำเนา ดำรงตำแหน่งครู ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดบุรีรัมย์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการ ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดบุรีรัมย์ ในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เปลี่ยนตำแหน่งจากครูชำนาญการ เป็นรองผู้อำนวยการชำนาญการ โรงเรียนฉะเชิงเทราปัญญานุกูล ปีพุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสอง ดำรงตำแหน่ง รองผู้อำนวยการ วิทยาฐานะ ชำนาญการพิเศษ โรงเรียนฉะเชิงเทราปัญญานุกูล จนถึงปัจจุบัน ถ้าสังเกตดูให้ดี จะพบว่าชีวิตมีขึ้นลงอยู่เสมอ เส้นทางไม่ได้มีแค่เส้นทางเดียว แต่มันมีอีกหลายแยก หลายเส้นทางมากๆ ที่เราเลือกเดิน แม้ในหลายๆ ครั้งจะรู้สึกไม่มีทางเลือก แต่ถ้าสังเกตปัญหาให้ดี จะพบว่ามันแอบมีทางแยก ซอยเล็กๆ รอให้เราเดินไปอยู่เสมอ เพียงแต่คนเรามักมองผ่าน มองข้าม ทางแยกเล็กๆนั้น นางสาวเสาวภาตรีสกุลวงศ์ ตำแหน่งผู้อำนวยการกล่าวไว้ พร อันประเสริฐ ดั่งความดี นภา ดังก้องวจี เหมาะสม ธนโชติ ยี่สิบสี่ ปี รุ่งเรือง คงอุดม หิรัญสม ก้าวหน้า รองผู้อำนวยการ นางพรณภา ธนโชติหิรัญ เกิดเมื่อวันที่ หก เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ที่จังหวัดศรีสะเกษ แดนปราสาทขอม หอมกระเทียมดี มีสวนสมเด็จ เขตดงลำดวน หลากล้วนวัฒนธรรม เลิศล้ำสามัคคี ประวัติการศึกษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด สำเร็จการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จากโรงเรียนบ้านชำเขียน อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จากโรงเรียนภัยธรรมคุณวิทยา อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนขุนหาญวิทยาสรรค์ อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอก การศึกษาพิเศษ จากสถาบันราชภัฏสวนดุสิตในสมัยนั้น ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติการทำงาน จากสาวบ้านนอกที่หอบเอาความฝันว่าครั้งหนึ่งในชีวิตจะต้องรับราชการให้ได้ จึงเก็บกระเป๋าเดินทาง สู่ถนนสายแห่งความฝัน เข้ามาสู่รั้วฉชป เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ในตำแหน่งครูอัตราจ้าง ในปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสี่สิบแปด ดำรงตำแหน่งพนักงานราชการ ท่านคือหนึ่งในฟันเฟืองแห่งยุคบุกเบิกที่ช่วยสร้างพัฒนาโรงเรียนจากอดีตสู่โรงเรียนที่มีความสวยงามในปัจจุบัน จากความมุ่งมั่นใฝ่รู้ใฝ่เรียนใฝ่ศึกษา หมั่นหาความรู้มาเติมเต็มให้กับชีวิตนั้น ส่งผลให้เมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ความฝันนั้นก็เป็นจริง โดยคำสั่งสพทที่ เจ็ดสิบหกทับสี่สิบเก้า ให้บรรจุแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนฉะเชิงเทราปัญญานุกูล จังหวัดฉะเชิงเทรา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนฉะเชิงเทราปัญญานุกูล ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการ โรงเรียนฉะเชิงเทราปัญญานุกูล ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนฉะเชิงเทราปัญญานุกูล จนถึงปัจจุบัน ในบางครั้งเรานึกว่าเราเดินทางมาไกลแล้ว นี่คือเส้นทางชีวิตที่คุณตั้งเป้าหมายเอาไว้ แต่ก็พบว่านี่เป็นแค่เพียงจุดจุดหนึ่งของการเดินทางเท่านั้น เพราะเวลายังคงพาเดินไปเรื่อยๆ ไม่มีให้หยุด นั่นทำให้หลายคนมีชีวิตที่พลิกผันและเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ในบางครั้งยามที่เรามีความสุข พอเพียงข้ามวันเราก็ร้องไห้ ในบางวันที่เราทุกข์ใจ แต่พออีกวันหนึ่งเราก็ยิ้มได้ นางพรณภา ธนโชติหิรัญ รองผู้อำนวยการกล่าวไว้ สิรานีงานประกันเชี่ยวชาญเด่น เรืองความรู้เฉกเช่น ทุ่มสืบสาน คงความดี สิบสี่ ปี ภาคเพียรงาน ก้าวสู่ผ่าน รองผู้อำนวยการ ดั่งฝันเอ่ย นางสิรานีเรืองคง เกิดเมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ภูมิลำเนาเดิม เป็นคนจังหวัดนครพนม เมืองแห่งพระธาตุพนมค่าล้ำ วัฒนธรรมหลากหลาย เรนูผู้ไทย เรือไฟโสภา งามตาฝั่งโขง ประวัติการศึกษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สำเร็จการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จากโรงเรียนบ้านโพน อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้ สามสิบสี่ สำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก จากโรงเรียนอุเทนพัฒนา อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม นางสาวศิรานี กิตติศรีวรพันธ์ สกุลเดิม จึงได้เข้าร่วมสอบชิงทุน โครงการครูพันธุ์ใหม่ เพื่อสร้างความฝันตามไดอารี่ที่ตนเองได้เขียนไว้ และได้รับการคัดเลือก จึงได้เข้ารับการศึกษาต่อที่แดนใต้ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ซึ่งระยะทางไกลจากบ้าน หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสาม กิโลเมตร และสำเร็จการศึกษาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกการศึกษาพิเศษ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติการทำงาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนฉะเชิงเทราปัญญานุกูล ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนฉะเชิงเทราปัญญานุกูล ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการ โรงเรียนฉะเชิงเทราปัญญานุกูล ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนฉะเชิงเทราปัญญานุกูล จนถึงปัจจุบัน ชีวิตของคนเราเปรียบเสมือนการเดินทางไกล เส้นทางชีวิตที่มีช่วงเวลาเป็นพาหนะในการขับเคลื่อน วิ่งเร็วเดินช้า แต่ก็ยังคงวิ่งอยู่เสมอ เราไม่สามารถที่จะนั่งเวลาให้ย้อนมาได้ การเดินทางของชีวิตเป็นการเดินทางตรงทางเดียว ไม่มีขากลับ ทุกคนมีปลายชีวิตที่แตกต่างกันออกไป อยู่ที่ว่าตัวเราจะพาตนเองไปอยู่ที่ฝั่งใด ของเส้นทางที่เรากำลังเดิน นางศิรานีเรืองคง รองผู้อำนวยการกล่าวไว้
สวัสดีค่ะรองพา ก็ขอแสดงความยินดีกับรองพาด้วยนะคะ ที่ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา ยังไงก็อย่าลืมคิดถึงกันนะคะ รักค่ะ
ก็สวัสดีครับ ก็ขอแสดงความยินดีนะครับจากท่านผู้อำนวยการเสาวภาตีสกุลวงศ์นะครับที่ในโอกาสได้รับการบรรจุแต่งตั้งนะครับเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ใหม่ป้ายแดงนะฮะซึ่งผู้อำนวยการพานั้นก็เป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตนนะครับ เป็นคนที่มีความสุภาพอ่อนโยนนะครับอ่อนน้อมถ่อมตนนะฮะซึ่ง เจอกันทุกเช้าเลยนะก็จะยกมือไหว้ผมก่อนทุกครั้งเลยนะผมไม่มีโอกาสได้ยกมือไหว้ท่านก่อนเลยนะครับก็ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกน้องนะครับ ก็มีโอกาสนะครับก็คงจะได้ไปแวะเยี่ยมนะฮะหาที่โรงเรียนของท่านนะครับ
โหนะว่าผมดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับรองพา รองพาเป็นคนที่ มีความจริงใจต่อเพื่อนร่วมงานนะครับแล้วก็ เป็นคนที่เป็นกัลยาณมิตรแบบเป็นกันเองมากๆนะครับ ก็ยังลุ้นอยู่ว่าเมื่อไหร่ท่านจะสละโสดสักทีนะครับยังไงก็ไปอยู่ที่ใหม่ก็ขอให้ท่านผอ.เนาะตอนนี้เป็นผอ.แล้วนะครับก็จงประสบความสำเร็จและก็มีความสุขกับที่ทำงานที่ใหม่นะครับยังไงก็อย่าลืมกลับมาเยี่ยมฉชป.ครับที่นี่เพราะที่นี่ จะยังคงมีท่านผอ.พาอยู่ในดวงใจอยู่ตลอดไปครับ
แล้วเหรอ
เออประกาศแล้ว
ตุ๊กตุ๊กตุ๊ก
ตุ๊ก
จอด
มา
กลับบ้าน
มา
ได้ข่าวหรือยังนี่
เขาอะไรยัก
เอา
เอ้าไม่รู้อีกเหรอ
จะรีบกลับไปไหนไม่อ่านไลน์กลุ่มโรงเรียนหรือไง
เฮ้ย
เออมา
เพื่อนแสดงความยินดีกันให้ลืมนะมานั่งนี่ก่อนเร็ว
มานั่งก่อนมานั่งก่อน
อะไรความยินดีกับใคร
ไลน์เลยก็ไม่เคย
มา
ๆมา
เปิด มา
เร็วๆนะจะรีบกลับ
บอกให้มาก็ไม่มา
ลองนิดลองนิดจะเรียกครูไม่ได้นะจะเรียก
ลองนิด
ต้องเรียกรองนะ
นิด นิดไม่ได้นะ
ลองนิด
ห้าม
เออ
เขาจะไปแล้วจ้
นะแก
ไปไหน
า ให้บรรจุเป็นรองไงพี่ก็
เป็นรองเขาจะเรียกแล้ววันที่ห้าเนี่ย
เออวันที่ห้าก็ไปรายงานตัวแล้ว
พี่นิดเนี่ยนะ
ใช
ใช่
เออ่อุ้ยเสียงดัง
เอ้า ไม่รู้
เสียงดัง
เร็วเนาะ
มาก
เอ้า
เนาะ
อุ้ยใจหายขนลุก
เตรียมเตรียมตัวทัน
ใจหายเลยอ่ะเออ
เออเนี่ยนั่งคุยกันอยู่เนี่ย
ไหมล่ะ
เออ
อืม
อ๋อไม่รู้ไม่เคยอ่านไลน์
ว่าแล้วก็นึกถึงสมัยก่อนๆ
นั่นแหละไม่แย่
อะไร
จำได้
กูรู้กันอยู่สองคน
อะไร
โอ๊ยปวดหัว
อะไร
อะไรนะ
ปู
อะไรปูอะไร
หัวจะปวดเหรอปูอะไร
ปูเจ้าที่
ทำไมอ่ะ
พี่ปอคนอะไรไม่รู้จักปูทะเล
เอาที่บ้านพวกพี่ไม่มี
อะไร
เออก็ที่บ้านมีแต่ปู
เคยเห็นแต่ปูนา
เนี่ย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 
ปูนาเออ
เออ
อาคารเนี้ยสมัยก่อนมันไม่มี
ไม่มีใช่
อะไร
ข้าง
ใช่
ปูอะไร
ล่างมันโล่ง
อืม
แกก็ไปเจอปูกับพี่อ๋อง
อ่า
อย่าบอกนะ
อ่า
ตัวมันใหญ่กล้ามมันเนี้ย
ปูอะไร
อย่าบอกนะ
ปูทะเลยามันก็โง่อีกแล้ว
เอามาไหว้เหรอยกมือไหว้
ไม่เคยเห็นเนาะ
ไม่ได้ไหว้ไปเท่าไหร่จุดธูป
เหรอ
แล้วมันไปปล่อยหลังโรงเรียน
จะโทษทำอะไร เอาไปปล่อยด้วยไปป๊าด
เอาไปปล่อยไอ้ปล่อยประตูไม่เคือง
เออ
เอาธูปไปจุดเพื่อ
ก็ที่บ้านเรามีแต่ปูอะไร
ปูนา
ตัวเท่าไหนตัวเท่าไหน
โอ๊ย
เออหนูไม่แปลกแล้วล่ะที่ไปจุดธูปเป็นหนูหนูก็จุด
เออ
คนอะไรเอาปูไปปล่อยจุด
นี่สู้นี้ก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้
เจอ
อะไรอะไร
อ่าอ่ามีเรื่องอะไร
ปิดกล่องช็อกปิดกล่องช็อกปีนั้นที่ใต้หออุ่นรัก
อะไรอะไร
อะไร
มาทันเหรอหัวเราะมาทัน
อะไร
ไม่
ป่ะ
ไม่มา
ฟัง
หัวเราะ
ไม่มา
ฟัง
นำ
ฟังอยากฟัง
ไปฉี่ไปฉี่บนหอปิดประตูทับขาตัวเองโอ๊ย
อยากฟัง
ใครทำกูใครทำกูใครทำกูเนี่ยใครทำกูเนี่ยเนี่ยที่ไหน
ที่ไหนได้ ปิด
เออ
ได้ปิดประตูหนีบขาตัว
หนีบขาตัวเอง
นี่ค่ะตัวเองโวยวายไว้ก่อนแล้วไล่ใครไล่ใคร
เอง ไล่ใครก็ไม่รู้เอามันไป
เอามันไปเลยเอาไปเอาไป
เอามันไปใครเรียกมันมาเนี่ยเอามันไปอยู่เงี้ย
ใครสรุปว่าใคร
อ๋อ
เอาเหรอ
<laughs>
ดูปากอ๋อไป
อ๋อ เออ โอ้ยเอาไปเอาไปอย่างเงี้ยไล่อย่างเงี้ยอยู่เนี่ยเอาไปใครใครใครมาอยู่นี่แหละ
ขำมากเลย ละกองละกองละกองอยู่อยู่ข้างประตูนะ
เออ
กอง
นี้เลยนะ
เออเออ
กองอะไร
นั่งนั่งลุกไม่ได้เลยลุกไม่ได้แล้วก็มาลูบขาตัวเองอย่างเงี้ย
เออไม่ลุกเลยอ่ะ
อันนั้นลุกไม่ได้ไม่เท่าไหร่จำไม่ได้สิกินปลาเผาเสร็จ
ทำไม
เป็นกูหอ
อืมอะไรคะอะไรคะ
ทำไม
ขึ้นไปก้าวมันไดเพราะ
อ่า
หัวไม่เท่าไหร่หรอกไอ้ก้าวขึ้นพ้นนั่งเหี่ยว
เออ
แบบนี้เลยเหรอ
อ๋อเห็นอะไร
เห็น
เห็นอะไรล่ะเปิดประตู
อยากจะเช็ด
ไม่ได้ปิด
เฮ้ย
อุ้ย
จริงดิ
คิดเอาเห็นอะไร
เตารีด
เสียใจเล็กกว่าตุ๊ก
จริงอ่ะจริงเปล่า
จริง
ใครบอกใครบอก
ไปเรียกไปเรียกมา
มั่นใจ
แดงแดง
วัดไหม
เรียกไหมเรียกไหม
พี่แดงอีก
ถึงว่า ถึงว่าไม่สบายอยู่จนถึงทุกวันนี้
โอ้
อ่าน้องล่าสุดยอดเลยเก่งมากเลยนะคะน้องล่าไม่ต้องกลัวนะอยู่ที่ไหนมีแต่คนรักเพราะน้องล่าเป็นคนเก่งที่สุดแต่ที่สำคัญนะพี่เสียดายอยู่อย่างหนึ่งคือไม่มีใครกินแจ่วฮ้อ กับตำเลยเป็นเพื่อนแต่ไม่เป็นไรนะคะถ้าว่างก็กลับมาได้
คือได้ยินข่าวว่าแม่ล่าสิไปเป็นรองอยู่หม้องอื่นบ่
ได้ยินเขาว่าจั่งซั้นล่ะอ้อม
เอ้าไผสิเฮ็ดแนวกินอีสานสู่เลากินล่ะบัดนี้หือ
มึงแหน่อีหลีล่ะ ลองจิบเอาหน่อไม้มาให้บักหลาย
โอ้ ตาหน่ายเนาะ
เลาสิได้กินบ่ล่ะอ้อมแบบเนี้ย
โอ้ยตาหน่ายคักโอ้ยไผสิได้สิส่งแนวกินส่งหยังน้อบัดนี้
เราแกงหม้อใหญ่ใหญ่เราสิให้ไผกินแหน่ล่ะหลายปานเนี่ยแม่ล่าก็บ่อยู่แล้วเดะเลาสิไปเป็นรองหม้องอื่นแล้วเดะอ้อม
แม่นเออว่าเนาะโอ้ยเซ็งคัก
บ่เป็นหยังดอกเลาไปหม้องใดเลาก็มีความสุขคือเก่า เลาก็มีหมู่คือเก่านั่นล่ะเดี๋ยวเลาก็หากินเองดอกแนวกินอีสานน่ะเนาะ
เออ แม่น
อืมให้เลาโชคดีเด้ออ้อม
กาวกาวได้ข่าวกอ
ได้ข่าว
ได้ข่าวว่าอย่างนะ
ได้ข่าวว่ามีคนสอบรองติดตัว
เอา มีไข่ติดพองนะ
มีเมลาดครูนิด แล้วก็ ไอ้ผอ เห็นคนหนึ่ง
อ๋ออันแสดงว่าครูล่ากะก็จะไปแล้วแหละ
อืมก็จะไปแล้วเฮาคิดถึงคิดถึงเต้
อ้าว หลังจากนี้ไปก็คิดถึงมอกันแน่
เออ
อันกะขอฮือไมล่าโชคดีในการไปทำงานตีใหม่ๆเด้อครับ
ขอให้เวลาโชคดีร่ำรวยร่ำรวยเด้อค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
ฉันจะจำเธอไปในแบบนี้ จำความรู้สึกนี้เก็บอยู่ในหัวใจเมื่อยามที่ไกลกัน ฉันจะมองเธอเป็นครั้งสุดท้าย จะจำทุกอย่างไว้ และจะมีหัวใจเก็บไว้ให้เธอคนเดียว ฉันสัญญา พรุ่งนี้คงต้องทนเหงา ในเวลาที่เธอไปไกล สิ่งที่เราสองคนคิดจะบอกกันยังมีเต็มหัวใจ บางเวลาที่ฉันขาด เธอจะเติมให้กัน บางเวลาที่หนาวสั่น เธอจะเป็นอุ่นไอ บางเวลาที่แพ้มา ก็ยังมีเธอเข้าใจ บางเวลาเลวร้ายฉันยังมีเธอ บางเวลาฉันทำผิด เธอยังยอมอภัย บางเวลาฉันร้องไห้ เธอยังให้ไหลอิง ไม่ใช่คนที่โชคดี ที่เกิดมามีทุกสิ่ง แต่ฉันโชคดีจริงๆที่มีเธอ ตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ทุกอย่างยังเหมือนเดิม เธอยังเหมือนเคยยังแสนดี อยากบอกว่าซึ้งใจ ต่อจากวันนี้คนคนนี้จะทุ่มเททั้งใจ ตอบแทนรักที่ยิ่งใหญ่ ตอบแทนในความหวังดี ตอบแทนเวลาที่ให้ฉัน ด้วยทุกเวลาของฉัน ฉันให้เธอ
เดินจับมือกัน ทุกสุขด้วยกัน หัวเราะร้องไห้ด้วยกันมานานเท่าไหร่ ฉันไม่เคยลืมจากใจ วันที่เรายิ้ม วันที่ทะเลาะภาพวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวาน อยู่ในส่วนลึกความทรงจำ แต่ต่างกันแค่เพียงในตอนนี้ ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆ เหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุด แม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ ที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ
ฉันดีใจที่มีเธอ ฉันดีใจที่เจอเธอ เธอคือกำลังใจเดียวที่มีไม่ว่านาทีไหนไหนๆฉันดีใจที่มีเธอ แม้จะต้องพบอะไร ฉันก็รู้และฉันอุ่นใจ ว่าฉันนั้นจะมีเธออยู่ตรงนี้